สวัสดีครับ กินเกยุอีกกินนี้หัวไข่ วันนี้เป็นวันกายเราก็เตรียมตัวเกลือของอุปกรณ์อาจจะมีไม่เยอะมาก เพราะว่าในกิจกิจตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดเลยครับ มีไก่ ไก่ก่อนกลัวครับผม อ่า แล้วก็ก้ม ก้ม ครับ แล้วก็ หนุ่มเข่นหนุ่มเฮียเค็นเยอะหน่อย เพราะว่าราคาไม่สูงมากนะครับ
นั่นก็ได้
แล้วก็จะมีของไหว้แบบก่อนไปให้บรรพบุรุษครับ มีไก่ เตรียมตัวไหว้พรุ่งนี้เฮงเฮงรวยรวยกันนะครับทุกคน เฮงเฮงรวยรวยมันมีกี่เกิดกันนะครับ สวัสดีครับ